สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้เรพามาเที่ยวย่านกะดีจีนในกรุงเทพมหานครนี้เองค่ะเป็นชุมชนเล็กๆใกล้ๆริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะที่นี่ว่ากันว่ามี6ชุมชน3ศาสนา4ความเชื่อและที่ที่เรยืนอยู่ตรงนี้ก็คือวัดกุดีจีนค่ะแต่เอ๊ะทำไมข้างหลังเห็นเป็นโบสถ์คริสต์เดี๋ยวเรจะพาไปหาคำตอบกันค่ะ
ยามเมื่อลมพัด หวน
คำว่ากะดีจีนเนี่ยมันจะ ครอบคลุมถึง6ชุมชนด้วยกัน
6ชุมชน
ใช่ มีชุมชนวัดประยุรวงศ์นะคะ
ค่ะ
ชุมชนกุฎีจีน ชุมชนวัดกัลยา ชุมชนกุฎีขาว ชุมชนโรงคราม แล้วก็ชุมชนบุพาราม ส่วนความเชื่อที่4ก็คือความเชื่อจีนก็คือศาลเจ้าแม่กวนอิม
อ๋อที่เห็นอยู่ด้านหลังตรงนี้ก็คือที่เขาบอกว่าเป็น3ศาสนา4ความเชื่อก็จะมี
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
พุทธ
พุทธคริสต์อิสลามและความเชื่อจีนใน6ชุมชนเราก็เลยมีหน่วยอาสาหน่วยอะไรหลายหน่วยงานที่เรามักจะไปฝึกอบรมมาแล้วก็มาช่วยเหลือกัน
คริสต์อิสลามแล้วก็ความเชื่อจีน
ก็คือย่านเนี้ย มันจะเป็นเอกลักษณ์แต่ละชุมชนไปนะคะ อย่างวัดประยุรวงศ์เนี่ยเขาก็จะมีเจดีย์ที่ได้รางวัลยูเนสโก
ค่ะ
รางวัลยอดเยี่ยมที่1ซึ่งเอเชียของเราอ่ะยังไม่มีวัดไหนได้เลย แต่ก่อนนี้ตรงนี้เขาเรียกว่า สวนกาแฟ
สวนกาแฟ
ใช่แสดง
ทำไมถึงเรียกว่าสวนกาแฟอะคะ
มันเขาปลูกกาแฟที่นี่
ที่นี่ปลูกกาแฟได้ด้วย
ใช่ ใช่ก็
กรุงเทพริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะคะ
ใช่ใช่ก็ พระที่อยู่ที่นี่ท่านยังบอกเลยว่าจริงๆกาแฟ เกิดตั้งแต่สมัยรัชกาลที่3แล้วเพราะว่าที่เนี่ยเป็นสวนกาแฟเพราะรัชกาลที่3มาสร้างโบสถ์หลังนี้ใช่ไหมกุฎีจีนนี่ก็อาจจะเป็นเรื่องขนมฝรั่งกุฎีจีนที่
ที่ขึ้นชื่อ
ใครๆก็รู้จักนะคะความเชื่อจีนตรงนี้
ค่ะ
ศาลเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยก็จะเป็นศาลเจ้าของจีนฮกเกี้ยนซึ่งเขาเก่งทางด้านแกะสลักไม้วัดกัลยาเนี่ยก็จะเป็นหลวงพ่อโตซึ่งจะมี เขาเรียกงานสัมปะกงอะค่ะเขาก็จะมาที่นี่กันส่วนที่โรงครามเขาก็จะมีการผ้ามัดย้อม
ซัมบกง
พวกผ้าต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ส่วนที่บุพารามก็จะเป็นวัดดอกไม้ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่สวยงาม
ค่ะ
ก็จะมีกุฎีขาวใช่ไหมคะที่จะเป็นมัสยิดแห่งเดียวในโลกก็ว่าได้ที่เป็นทรงไทย ใช่ก็ ทุกคนถึงจะต่างศาสนากันก็เป็นพี่น้องกัน
ค่ะ
ในสวน ดูสิ ตา
แล้วอย่างรูปแบบของสถาปัตยกรรมของที่มัสยิดแห่งนี้คือไม่เหมือนที่อื่นเลย
ครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นทรงหัวหอมใช่ไหม
ใช่
เป็นอันนั้นเป็นประเพณีนิยม
เป็นโดมขึ้นไปอย่างนั้น
ใช่ใช่แต่ว่าไม่ใช่ข้อบังคับว่าสร้างมัสยิดจะต้องสร้างทรงนั้นไม่ใช่ เป็นประเพณีนิยมของชาวตะวันออกกลางอันนี้เราเป็นคนไทย
ค่ะ
แล้วก็เอาศิลปะไทยมาประยุกต์มาสร้างทรงไทยแล้วก็เอาศิลปะอันอ่อนช้อยมาประดับซึ่งไม่ขัดต่อหลักการแต่ว่ารูปเคารพไม่มีมีบางบ้านก็ทอผ้าขายมีกี่ใช่แต่อดีตปัจจุบันไม่มีแล้ว
อ๋อมีทอผ้าด้วย ปัจจุบันก็คือไม่มีแล้ว
นอกจากตกปลากันเล่นๆแต่จะทำเป็นล่ำเป็นสันแบบอดีตไม่มีแล้ว
วัน นอนให้ ไฟ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมวันนี้เรก็พาไปเดินเล่นย่านกะดีจีนมาแล้วนะคะจะเห็นว่าเดินตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ยยังเดินไม่หมดเลยเพราะว่าแต่ละที่เนี่ยมีของดีเยอะแยะมากซึ่งอาทิตย์หน้าค่ะเรจะพาไปเจาะลึกดูของดีของแต่ละชุมชนอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้เรต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
คะนึงนอนวัน นอนให้ไฟ ฝัน เห็น จันทร์